นี่คือน้ำผึ้ง ดอกยูคาลิปตัสนะคะ และนี่ก็คือน้ำผึ้ง ใบไทม์นะคะ ส่วนนี้จะเป็นเกสรดอกไม้นะคะ ตัวนี้เป็นน้ำผึ้งดอกส้มค่ะทุกคนดูสิ สีของเขานะคะดู อันนี้เป็นน้ำผึ้งของแคว้นนี้นะคะ ดูนะคะเป็นกระปุกแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่มาก จะแตกต่างกันนะคะ มีทั้งเข้มมากและเข้มน้อยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ กระปุกใหญ่สีเข้มเลยค่ะดูสิ ส่วนตัวนี้ก็จะเหนียวหนึบกว่าทุกตัวนะคะดู ไอ้ข้นๆจะลงไปอยู่ตรงก้นนะคะ แล้วก็ใสๆก็จะลอยขึ้นมา ตัวนี้ก็เป็นน้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ แต่เป็นแบบครีมเข้มข้นเลยนะคะ ดู ถ้าจะทานก็คือต้องเอาช้อนตักแบบนี้นะคะ น้ำผึ้งดอกลาเวนเดอร์นะคะ ดูนะคะสีของเขา
Deux fois la différence, c'est ça un bien agréable.